ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรีและข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจ แห่งสมเด็จพระราชบิดา ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ พระปรีชาสามารถและน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทร ที่ทรงมีต่อผองพระสงฆ์นิกรเสมอมา ทรงดำรงพระองค์มั่นในทศพิธราชธรรม เป็นแบบอย่างในความซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้นี้ เป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้ง แก่อาณาราษฎรทุกหมู่เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าจักเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าตลอดไป ก่อนที่จะถึงวันงานพระราชพิธี ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศ ต่างโสมนัสยินดีร่วมจิต พลีกรรมตักน้ำจากมงคลสถานของทุกจังหวัด เพื่อเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ แล้วประมวลรวมกันเข้าเป็นหนึ่งสำหรับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นพระราชริสวัสดิ์ ตามขัตติยราชประเพณี ในโอกาสมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายน้ำพระพุทธมนต์ และขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ตลอดจนอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมจตุรพิธพรชัย เปี่ยมพระพลานามัย มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสำฤทธิ์ได้สมดังพระราชฤทัยปรารถนา พระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของผองพระสงฆ์นิกรตราบจิรัติการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ